ฝั่งหน้าจอ ทำไมไม่หน้าจอใหญ่แบบหน้าจอเล็กยิงสไนไม่โดน
ใช่
มันมองไม่เห็นคนยิงโดนไหมล่ะ
กูไม่เอาใส่ลงอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
สมมติอะจะเจอสไนอะ
เจออะไรก็ดีสิ
ไม่เล่นเหรอ นี่อะไรอะอ๋อ กูกดภาพผิดไอ้ชิบหายโอ้เดี๋ยวเพื่อนละ อ๋อพี่วานแล้วว่ะ
กูเจอนายแล้วไอ้สัตว์
โอ้ ตั้ง
เอ๊ะมึงเอาลงมาหาพ่อหมวกหนึ่งบาท เด็กเปรตนี่
โอ้
มึงเอาลงมาทำเหี้ยกูใส่ไม่ได้กูใส่ไม่ได้เดี๋ยวอยู่เก็บแป๊บเก็บแป๊บ
เฟี้ยวเฟี้ยว โอ้โหมันยิงกระยำเลยชิบหายไม่เจอยิงกูขอร่วมร่วมกิจกรรมนี้ด้วยได้บ่ เอ้ยไม่ตาย
อยู่ไหนวะกัส
ตายดินี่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 
เจอแล้วว่าให้ แล้วมึงอย่าเพิ่งมึงตายนะ
เด็ก โอ้ยชิบหายเฮ้ยมึงแน่จริงมาหนึ่งหนึ่งกูมามึงอย่าเล่นพวกเออยิงยิง
เออกูมีพวกอะ
เออกูมีพวกแล้วมีด้วย
เอาว่าอะไรสัตว์เอาว่าเอาว่าเอาว่าเอาแตกหนึ่งกัดสวยยิงอยู่ยิงอยู่กัดสไนเลงกูกัด แม่งลื่นด้วยไอ้เหี้ย แตกปะ
แตกแตกแตกโหเดี๋ยวหมดไอสัตว์เดี๋ยวหมด
มึงมีมีตัว
เดี๋ยวหมดแคน หมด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 แคนแน่นอน
กัดยิง สวย
หมดแคนแน่นอน
มีคนเสือกมีคนเสือก มีคนเสือกกัดกัดมีคนเสือกกูกู
โอ้นี่อะไรอ่ะ ทำอะไรทำอะไร
ดิดดิด
นี่ทำไมเหรอจ๊ะกูไม่เก็บ
ดิดทำไมเหรือเก็บหมดว่ะกอกัด
กูกูไม่เก็บของด้วยสัตว์มาดิ
เก็บเองไม่ต้องห่วง
เออพี่เก็บไปเลย ไอ้เหี้ยสไนเต็มเลยครับ
เก็บเลย
โอ้โห
โดนลูดดิกัด
ใครรู้พี่กู ไอ้เหี้ยผู้เหี้ยนี่มันเป็นเกลียวแล้วน่ะ
เก็บ วี เอส ดิขอขอดิ
เรายังไม่ดิสเรายังไม่ดิส เรายังแก่งอยู่
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ ตาดาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เก็บมาแล้ว แตกคนวิ่งมาหาเราคนที่ยิงกูแตก
หมดยัง
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ว่ะเลยคนนึง
นี่แต่ยิ่งใหญ่เข้าใจป่ะน้อง
เอออย่ามาห้าวพวกกู
เอออย่ามาห้าวพวกพี่น้อง
เออกูเก็บหมดอ่ะ
พี่ แค่น้องมันเยอะจริงแต่มันกะโหลกว่ะ
อะไรนะ
อืม แค่อะไรไม่รู้ดูชื่อดิโหกัสนี่คุงรู้จักกันอยู่อ่ะ
การนี้คุณยิงหมดเลยสัตว์กูยิงแค่ตัวเดียวซูแมนจีซีนี่หว่าโดนลูด
โอ้
ยิงดิ เฮ้ยอย่ายิงแกล้งกูดิเหี้ย แกล้งกูหาพ่อมึงเหรอ นั่นไงแกล้งกูอะกัด
เออ พี่จะมาให้มันแกล้งทำไม โอ้โหมึงทำอะไรกูไม่ได้เลยเนี่ย
คำพูด
เปาะเปาะว่ะเปาะไอ้เหี้ย
เด็กเรื่องคำพูดเยอะว่ะ
เปาะ เปาะชิบหายเลยไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่หรอก
ดิดไปเลย
บ๊ายบายผู้ชมดูแคนกากเอาไว้นะ